ครับ พิธีตักบาตรนะครับพระสงฆ์นะครับในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของท่านนายอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ พ่อค้าประชาชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะผู้ช่วย เอาตูชนกัน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาจังหวัดไหนครับ
สวัสดีครับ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  โอ้พอดี ครับ ท่านนายอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลผู้ช่วยนะครับ ท่านนายกองค์กร องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลนะครับของทุกตำบล พ่อค้าประชาชนนะครับ มาร่วมใส่บาตรนะครับในช่วงเช้านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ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 
ตามตามเดียวกันก็ยืนสองฝั่ง
ตอนเข้าใส่บาตรไหน
ใช่ของเข้าใส่บาตร
กดกันที่ทวนกดที่ใจยาก
สองแถวสองแถว
ท่านผู้ช่วยโกสุม
อาจารย์ไทยกูอยู่นี่เฮ้ย
สองแถวสองแถวสามสามแถวนะครับ ไม่ไม่ไม่ครบครับพระเลยเดินสองแถว สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ทางนี้ทางนี้เร็วนะเอาทางนี้แล้วไกล มาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ ใส่หลายๆรอบจะได้หลายๆครั้ง คนมากนะครับเนาะต้องแบ่งเป็นสองสามแถวนะครับเนาะ
ใช่ ยิงใส่บัตรยืนอยู่ได้เวลามันหนีใส่บัตร
เอาสวัสดีครับท่านสวัสดีครับครับครับ โอ้โห